รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เรารักโรงเรียนเรามาก อยากรุ่งเรืองเราต้องเร่งเรียนรู้ ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรงเล่าให้ฟัง หน้าร้อนมีลมแรง เราควรร่วมระวัง
ด้านหลังจ้าอย่างรวดเร็วไปลูกเก่งมาก
กรูกริ่งเกรงขรัวขม ขรุเคล้า ครัวโครม ตรู่ ครอง กรม ปรุง แปรงโปรด พระรุ่งพรมเคร่งแครง
โอเค
รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เรารักโรงเรียนเรามาก อยากรุ่งเรืองเราต้องเร่งเรียนรู้ ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรงเล่าให้ฟัง หน้าร้อนมีลมแรงเราควรร่วมระวัง
ด้านหลังจ้า
กรูกริ่งเกร็งขรัว ขมขรุเคล้าครัวโครมตรูตรอง ตรงปรุงแปรงโปรดพระรุ่งพรมเครงแคล
โอเค หนึ่ง
รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เรารักโรงเรียนเรามาก อยากรุ่งเรืองเราต้องเร่งเรียนรู้ ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรงเล่าให้ฟัง หน้าร้อนมีลมแรงเราควรร่วมระวัง
ดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอกิจกรรมการอ่านออกเสียง รอเรือลอลิง ขอเสนอคำว่า รอรา การอ่านสะกดคำ รออรอ รออารา อ่านว่า รอรา พูดพร้อมๆกันนะคะ รอรา อีกครั้งนะคะ รอรา
หนึ่ง
รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เรารักโรงเรียนเรามาก อยากรุ่งเรืองเราต้องเร่งเรียนรู้ ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรงเล่าให้ฟัง หน้าร้อนมีลมแรง เราควรร่วมระวัง
หนึ่ง
รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เรารักโรงเรียนเรามาก อย่างรุ่งเรือง เราต้องเร่งเรียนรู้ ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรงเล่าให้ฟัง หน้าร้อนมีลมแรง เราควรร่วมระวัง
หนึ่ง
รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เรารักโรงเรียนเรามาก อย่ารุ่งเรือง เราต้องเร่งเรียนรู้ ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรงเล่าให้ฟัง หน้าร้อนมีลมแรง เราควรร่วมระวัง
สองหนึ่ง
รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เรารักโรงเรียนเรามาก อยากรุ่งเรือง เราต้องเร่งเรียนรู้ ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรงเล่าให้ฟัง หน้าร้อนมีลมแรง เราควรร่วมระวัง
หนึ่ง
รุ่งเรืองทำงานอย่างรวดเร็วและรอบคอบ เรารักโรงเรียนเรามาก อยากรุ่งเรืองเราต้องเร่งเรียนรู้ ระเบียบมีเรื่องราวร้ายแรงเล่าให้ฟัง